มื้อนี้แม่นิดได้อันก๋วยเตี๋ยวอันเส้นหมี่เนื้อตุ๋นเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า อ้าย เผ็ด อ๋อ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นิดก็ได้มื้อนี้ได้อัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเด้อเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอัน ต้องขอโทษขออภัยคนบ่กินเนื้อเด้อมื้อนี้แม่นิดได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมากินแม่นิด ก็สิกินแล้วเด้อก็มีอัน ลูกชิ้นเนื้อจ้ะลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ พวกเอ็นพวกอิหยังมาตุ๋นใส่ตามจริงอันเป็นเกาเหลาเด้อจ้ะแต่แม่นิดย่านบ่อิ่มก็เลยเอาอันเส้นหมี่มา ลวกใส่ย่านบ่อิ่มพี่น้องจ้า นี่บักพริกอะใส่ไปแล้วเดี๋ยวปรุงกันเด้อเหมือนเดิมจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำส้ม สูตร5ช้อน1 2 3 4 5รสชาติมันก็สิเป๊ะเวอร์เหมือนเดิม พริก อ้าว น้ำลายแตก ย่านบ่อิ่มพี่น้อง ที่จริงสั่งอันเนื้อ เกาเหลาเนื้อตุ๋น แต่หันย่านบ่อิ่มก็เลยไปเอาเส้นหมี่มาลวกใส่ เริ่มกินเลยเด้อพี่น้อง มากินจ้ะมากินเบิ่งโอ้ยย่านแต่บ่อิ่ม เป็นคือเก่าอีกแล้ว <laughs> ย่านบ่อิ่ม จิ้มน้ำสดน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนื้อเอ็นเปื่อย อร่อย ละลายในปากเลยพี่น้องจ้าอันนี้ นี่ ละลายในปาก บ่ผิดหวังร้านนวลมณีไทยฟู้ด เห็นบ่เด้งดึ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 งเนี่ย กินเนื้อ แซ่บ โล่งคอ ลืมเอาทิชชู่มาใกล้ๆแบบนี้ เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้อง แซ่บ เออ เผ็ด อ๋อ แซ่บ ก็ส่ำนี้พี่น้อง เยี่ยมหมดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงตับ แซ่บหลายบ่เหลือฮอดซ้อน ซ้อนก็หาย <laughs> ยกซดเลยบัดทีนี้ อัน คลิปนี้แม่นิดก็ไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่นิดนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิบ่ได้พลาดคลิปหน้าต่อไป ถ้าแม่นิดเฮ็ดอีหยังให้เป็นการที่แบบว่า โดยบ่ฮู้ อีหยังก็เขาอีหยัง โอ๊ย นั่น ลืมแล้ว ถ้าเฮ็ดอิหยังผิดพลาดประการใด แม่นิดก็ขออภัย ขออภัย อภัยมณีสินสมุทรสุสาครมา ณ ที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า บางเทื่อแม่นิดก็บ่ฮู้ คนบ่ฮู้ก็คือคนบ่ผิดนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำร่ำรวยรวย เงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องจ้า